ปลูกวันนี้ได้กินวันหน้ามัวแต่คอยท่าจะไม่ได้กินสักทีนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆปลูกง่ายๆเกษตรในบ้านทุกคนนะครับ วันนี้ก็ผมพาเพื่อนๆมา ดูชมพู่ทับทิมจันทร์ในกระถาง เป็น EP 2 กันดีกว่าครับ ตอนนี้ใช้เวลาเนิ่นนานมาเป็นเวลา1 ปีแล้วครับเพื่อนๆจากคลิปวิดีโอแรกที่ผมทำลงไปนะครับเพื่อนๆครับ ที่ว่าทำลงไปว่าการปลูกชมพู่ทับทิมจันทร์ในกระถางนั้นเพื่อน ตอนนี้มันครบปีหนึ่งนะครับ ตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ก็ ดูจากสภาพลำต้นนะครับเพื่อน สภาพลำต้นของเขาครบปีหนึ่งใหญ่ขึ้นมากเลยครับ ต่างจากของเดิมริบลับเลย แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่มานั่นเพื่อน พอปลูกไปครบ1 ปีปุ๊บเขาแทงช่อดอกเฉยนะเพื่อนครับ เห็นนะครับเพื่อน มันจะมีคลิปหนึ่งที่ผมทำออกไปว่า ปลูกชมพู่ทับทิมจันทร์กี่ปีได้กินลูกครับเพื่อน ตอนนั้นผมไปหาข้อมูลมาได้ว่า1 ปี 8 เดือนนะครับ แต่คราวนี้ผมไป หาเจอข้อมูลมาใหม่ ครับ ปีนึงมันก็ติดนะครับผม มันก็ตรงกับของผมพอดีแหละครับ ของผมลงมาครบปีหนึ่งพอดีเอาแทงช่อดอกเฉย เพื่อนเห็นไหมครับ ช่อดอก นะครับ ติดมาประมาณ3 ช่อ 4 ช่อครับ ชมพู่ก็จะออกหน้านี้นะครับ หน้าแล้งนี่แหละ แต่ที่มันออกมานี่ ยังไม่แน่ใจนะเพื่อนว่ามันจะสลัดลูกทิ้งหรือเปล่า ก็ผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกันนะเพื่อนนะ คือหัดปลูกนี่ก็ปลูกเป็นครั้งแรกครับ แล้วก็นี่แทงช่อดอกครั้งแรกเลย วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา เพิ่มปุ๋ยให้กับต้นชมพู่ทับทิมจันทร์กันดีกว่าครับ เพราะว่าจริงๆมันครบปีนึงแล้วอะ เพื่อนเดี๋ยวผมให้ดูรากมันนะเพื่อนนะ เนี่ย ปกติจริงๆปีนึงน่าจะเปลี่ยนดินใส่กระถางใหม่แล้วครับเพื่อนครับ แต่ตัวนี้ ผมเห็นว่ามันติดลูกอ่ะ ผมก็เลยยังไม่เปลี่ยนดีกว่า ผมก็เลยแค่จะมาเพิ่มปุ๋ยนะเพื่อนนะ เพิ่มปุ๋ยหน้าดินไว้ เพราะว่า ต้นผลไม้ต้นพืชนะเพื่อนส่วนใหญ่เขาก็ ถ้ารากฝอยหน้าที่เขาคือจะหา อาหารกินบนผิวดินนะเพื่อนนะเนี่ย ทีนี้เราก็เลยยังไม่จำเป็นอาจจะยังไม่ต้องเอาดินบริเวณนี้ออกนะเพื่อน คือตัวนี้ขอเสริม ใส่ปุ๋ยผักตบชวาแห้งก่อน ก็ปุ๋ยที่ผมใช้นี่เป็นผักตบชวาแห้งนั่นเพื่อน คือหาได้ตามแหล่งน้ำธรรมชาติทั่วไปนั่นเพื่อน อันนี้ ผมไม่หาเก็บมาจากตามทางที่เป็น คลองแม่น้ำมูลนะพอดีเขาลอกคลองแม่น้ำมูลแล้วเขาก็ จก ภาษาโคราชมันว่าจกคือว่าเก็บ ไอ้นี่ออกมาเพื่อน เก็บมาทิ้งอ่ะเขาเอาผักตบมาทิ้งแหละพูดง่ายผมก็ไปหาเก็บมา มันเป็นผักตบที่มีส่วนผสมของไอ้พวกต้นไม้อยู่ด้วยเพื่อน มันอยู่ใกล้กอไผ่หรือมั้ง มันมีพวกไม้พวกอะไรด้วย แต่มันก็มีผักตบอยู่ด้วยเพื่อนๆครับ เนี่ยพวกผักตบเนี่ยผมจะใช้ตัวนี้แหละเป็นปุ๋ย แต่มันจะมีเศษไม้ปนอยู่ด้วยแต่ไม่เป็นไรครับมันก็เดี๋ยวมันก็ย่อยสลายไปเป็นปุ๋ยเหมือนกัน แต่ปกติผมจะไปหาเก็บผมก็จะเก็บแบบ ผักตบมาเพียวๆนะเพื่อนครับ เนี่ย วิธีการทำก็ไม่ยากครับมาเลยครับเราก็ ใส่เลย โทษนะเพื่อนนะแล้วก็เอานี่ครับ นี่เราก็เกลี่ยดินบริเวณนี้ออกนิดหน่อยนะเพื่อนนะ ซุยๆดินหน่อยนะเพื่อน สักหน่อย รากฝอยที่มันขาดไม่เป็นไรเพื่อนครับเดี๋ยวมันก็งอกมาใหม่ มันไม่ใช่รากแก้วนะเพื่อน รากฝอย มันสามารถที่จะงอกมาใหม่ได้อยู่แล้ว ครับเพื่อนครับ ก็เอานี่แหละครับปุ๋ยผักตบชวานี่แหละที่เราสับๆเนี่ย มันใช้ได้สองอย่างนั้นเพื่อนนะคือว่าใช้เป็นผักตบชวา สดก็ได้แต่ตัวนั้นต้องเอามาผสมกับดินแล้วก็หมักด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เอามาวางไว้หน้าดินแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าจะใช้เวลาอยู่เหมือนกันครับ ตัวผักตบชวาแห้งนี้ก็ใช้เวลาในการย่อยอยู่ประมาณ 2-3 อาทิตย์นั่นเพื่อนนะ ตัวนี้ เราวางไว้บนผิวนี่เลย ผิวหน้าดินนี่แหละเพราะว่ารากฝอยเขาหากินตรงหน้าดินอยู่แล้ว แล้วก็วางมาครับเพื่อนวางไว้ เหลือบริเวณโคนต้นไว้นิดนึงนะเพื่อนนะ ไว้ให้เขามีอากาศหน่อย เดี๋ยวถัดจาก EP นี้ไปถ้าลูกมันติดแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องเปลี่ยนดินแล้วครับเพื่อน ปีนึงแล้วมันอาจจะทานอาหารในกระถางอาจจะเริ่มหมดแล้วแหละ นะครับใส่เพื่อนๆนะ มันจะเริ่มล้นกระถางแค่นี้พอก่อนครับเพื่อนเดี๋ยวนะแค่นี้ นิดหน่อย แล้วก็ทยอยเติมเอาแล้วกันเพื่อนๆถ้ามันยุบมันสลายไปแล้วอ่ะก็ค่อยเติมเอา แล้วก็ใช้ ดินถุงเนี่ยนะเพื่อนครับที่หาได้ตามร้านค้านี่แหละ โรยกบไปหน่อยๆหนึ่งเพื่อนโรยกบไปสักหน่อย เพราะว่ามันจะได้ช่วยในการย่อยสลายง่ายขึ้นเวลาที่เรา รดน้ำอ่ะ เพื่อนประมาณนี้ครับผม นะครับ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำครับ อันนี้สะระแหน่ที่เพาะจากไหลนะ นอกเรื่องนิดหน่อย ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นรากกันไหมนะครับติดแล้วนะนี่ เห็นไหมครับ แล้วก็รดน้ำ รดแค่พอชุ่มๆก่อนนะครับแล้วเราเดี๋ยวค่อยรดใหม่ เนี่ยมันใช้เวลาประมาณ 2-3 สัปดาห์นะเพื่อน แล้วเดี๋ยวพอปุ๋ยผักตบชวารุ่นนี้มันย่อยสลายไปหมดอ่ะมันก็จะเป็นปุ๋ยชั้นดีให้กับเราได้อีกประมาณนึง แล้วพอต้นมันไม่ค่อยโตแล้วเราว่ามันออกลูกติดผลเสร็จแล้วก็ได้เวลาที่ต้องเปลี่ยนดินในกระถางใหม่แล้วเพื่อน โอเคครับเพื่อนครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม ใครที่ชอบปลูกผลไม้ในกระถางนะครับปลูกผักนะครับแบบอินทรีย์นะครับ ขอฝากกด Subscribe ใส่กระดิ่งกระดำไว้ด้วยนะครับ โอเคครับเพื่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ปลูกวันนี้ได้กินวันหน้ามัวแต่คอยท่าไม่ได้กินทันทีนะครับโชคดีนะครับ